หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับ
หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตินะท่านดูนะ
นะท่านดูทั้งเหรียญนะฮะท่านท่านดูท่านดูใบเสมาใบนี้นะครับ
พศสองสี่หกเก้านะปั๊มนะท่านดูนะครับ
ท่านดูการสะบัดของใบเสมานะ
ท่านดูหูท่านนะ หูท่านเนี่ยแผ่นบนเนี่ยเขาจะหนากับแผ่นล่างนะลักษณะการปั๊มแล้วเกิดภาพเป็นอย่างนี้นะ
พระปั๊มสองสี่หกเก้ามีสร้างนะฮะ พบจากเหรียญท่านนะท่านดูนะฮะ
โลหะเป็นผงทั้งทั้งอันท่านดูรอยปิ้นนะ
ท่านดูขอบนะฮะดูขอบซ้ายมือเรานะฮะ ดูขอบก็ปิ้นนะครับไม่มีแข็งนะแข็งไม่ได้นะครับ
ท่านดูรอยปิ้นนะครับท่านดูนะฮะ เนี่ยปิ้นเนี่ยสวยมากท่านดูนะ
คำว่าธรรมชาติของการสะบัดอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยปิ้นมาเลยนะท่านดูนะปิ้นลงมาเลยนะท่านดูนะ
ท่านดูนะฮะตาทั้งสองชั้นนะฮะ
เนี่ยตรงนี้ปิ้นพับสวยมากเลยท่านดูนะ
แล้วจมูกเหมือนเหมือนเหมือนใบโพท่านดูนะฮะ
แล้วตรงนี้พับเป็นมิติเลยนะท่านดูนะ แล้วท่านดูการพับนะฮะท่านดูนะเป็นมิตินะฮะท่านดู
ท่านดูนะครับ เราศึกษาด้วยกันนะท่านดูนะฮะ ยันที่สังกตินะเหมือนพอสำเภาท่านดูนะฮะเหมือนยอหญิงนะแต่เป็นพอสำเภาท่าน
นะครับพับสวยเลยฮะเหรียญปั๊มสองสี่หกเก้ามีสร้างนะท่านดูนะฮะ
แล้วตรงตรงสังกติทุก
แล้วท่านดูนะรอยปั๊มนะท่านดูนะครับ
ทุกองค์เลยครับ นะมะอะอุนะนะฮะถ้าดูยันฮะยันทั้งนั้นทั้งเหรียญเลยครับ
นะครับ ยันทั้งองค์